หันมองไปทางไหน ก็จะเจอผู้คนมากมายที่มีแต่รอยยิ้ม ภาพความสุขที่แท้จริง ที่รอคอยให้เราทุกคนได้เข้าไปค้นหา แค่ออกไปลุยน้ำทะเล และย่ำบนพื้นทราย ปลดปล่อยให้ใจนั้นเพลิดเพลินให้ความกังวลที่มีจางหาย ให้ความเหนื่อยล้าในหัวใจ ได้พักได้ผ่อนคลายและพร้อมเริ่มต้นวันใหม่ รอใครที่จะพบเธอ รอให้เธอมาพบเจอกับความสุขใจ ที่ไม่อาจหาได้จากที่ไหน ให้เธอได้มีวันที่ดี ให้เธอได้ลองมาพบช่วงเวลาที่แสนดีอยู่ตรงนี้ที่ชลบุรี สีสันที่หลากหลาย ที่มีพร้อมให้เธอได้ทำไปตามแต่หัวใจ รสชาติความประทับใจ ที่รอให้ลิ้มลองอีกมากมาย อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้เข้ามา แค่เพียงเปิดใจฉันรับรองว่าจะได้เจอสิ่งที่ตามหา ไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไร ก็พร้อมจะต้อนรับเสมอด้วยความจริงใจ รอคอยที่จะพบเธอ รอให้เธอมาพบเจอกับความสุขใจที่ไม่อาจหาได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด จะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านสวยๆหนึ่งหลังนะคะ วันนี้เราอยู่ด้านหลังของบ้านแล้วนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เรานะครับอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนที่สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ และจะเป็นพื้นที่ซักล้างด้วยอยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ อ่า และส่วนนี้จะเป็นถังน้ำสำรองนะคะทุกท่าน
ใช่ครับสองถังนะครับแถมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นทางเข้าไปในส่วนของห้องโถงนะคะ หรือว่าจะเป็นห้องสันทนาการของครอบครัวนะคะ เรามีแถมผ้าม่านด้วยนะคะ
ใช่ครับโอ้โฮห้องโถงเนี่ยสูงโปร่งโล่งสบายนะครับเหมาะแก่การพักผ่อนแล้วก็เป็นที่นั่งเล่นของอ่าครอบครัวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ และมีพื้นที่สำหรับทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ จากที่เราเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเห็นว่ากว้างขวางมากๆ แต่ถ้าอยากรู้ว่ากว้างขวางแค่ไหนนะคะ คุณผู้ชมต้องมาชมด้วยตัวเองนะคะ
ใช่ครับตอนนี้เราเดินสู่ห้องรับประทานอาหารแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตรงด้านนี้นะครับน้องแหม่มเป็นพื้นที่ห้องครัวนะครับขนาดใหญ่นะครับสูงโปร่งโล่งสบายเหมาะแก่การทำอาหารมากๆเลยนะคะน้องแหม่ม
โอ้โฮ กว้างมากๆเลยนะคะพี่นัท ในส่วนนี้นะคะจะเป็นห้องครัวสำหรับการทำอาหารภายในบ้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีฮูดดูดควันด้วยนะคะ อ่า สำหรับห้องครัวนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับทางที่เราจะออกไปในส่วนของที่จอดรถใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับสำหรับครัวนี้น้องแหม่มรู้เปล่าครับสไตล์ยุโรปเชียวนะครับ
โอ้โฮ หรูหรามากนะคะ
ใช่ครับ
และส่วนนี้จะเป็นห้องนอนขนาดเล็กนะคะของตัวบ้านนะคะ ซึ่งจะอยู่ชั้นล่าง เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมชั้นสองของตัวบ้านกันดีกว่านะคะ
ได้ครับน้องแหม่มเห็นพื้นไหมครับเป็นลายไม้นะครับสวยงามแล้วก็เพดานสูงนะครับติดไฟนะครับแชงกรีล่าสวยงามมาก
โอ้โฮ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะพี่นัท
แชงกรีล่า
<laughs> โอ้โฮ แบบไม่รู้เลยนะคะเนี่ย อ่า ต่อมานะคะคุณผู้ชมเราก็จะพามาชมอีกหนึ่งห้องนอน ซึ่งห้องนอนนี้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ที่สุดของตัวบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Master Room นั่นเองสามารถเดินออกไปชมวิวด้านระเบียงด้านหน้าด้วยนะคะน้องแมม
โอ้โฮแล้วก็ ค่ะถนนด้านหน้าบ้านก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ แล้วเราสังเกตเลยนะคะว่าเขาไม่มีการจอดรถอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ ก็คือ อ่า บ้านหลังนี้ก็จอดรถได้สองคันใช่ไหมคะพี่นัท ภายในบ้านนะคะ
ใช่ใช่ครับผมสำหรับภายในห้องนี้ก็ติดตั้งเครื่องอ่าปรับอากาศให้เรียบร้อยแล้วนะครับน้องแหม่ม
ค่ะ ก็คือลูกค้าซื้อบ้านหลังนี้ได้แถมแอร์ไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีห้องน้ำในตัวด้วย
โอ้โฮ ห้องน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ และส่วนนี้จะเป็นโถงทางเดินนะคะ ที่เราจะไปห้องนอนที่สามและสี่นะคะ มี อ่า ความกว้างมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับจุดเด่นคือหน้าต่างล้อมรอบเลย
ค่ะ
ก็คือให้อ่ามันอากาศถ่ายเทนะครับสะดวกสบายนะครับผมแล้วก็ติดเครื่องปรับอากาศให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โฮ รู้สึกว่าบ้านหลังนี้นะคะพี่นัทขา ดูโอ่อ่านะคะ ดูกว้างขวางนะคะ แล้วก็ดูแบบหรูหรามากๆเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอยู่ใกล้ทะเล มากๆนะครับใกล้ตลาดนะครับอยู่ใกล้ชุมชนนะครับผม
ซึ่งโครงการศุภาลัยการ์เด้นวิลล์ชลบุรีนี้นะคะ อยู่ใกล้ห้างต่างๆเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลชลบุรีนะคะ โลตัสนะคะ หรือว่าจะเป็นบิ๊กซีนะคะ และที่สำคัญนะคะ อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยบูรพาด้วยค่ะ
ว้าวใกล้ๆกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลด้วยนะคะพี่นัท อันนี้สำคัญมากๆเลย
อันนี้สำคัญมากๆนะครับ
นะคะ เพราะว่าเราต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ก็ตอบโจทย์ทุกการ เอ่อ สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ครับถ้าสนใจบ้านหลังนี้ทำไงคะน้องแมม
โทรหาแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้มีวันที่ดี ให้เธอได้ลองมาพบช่วงเวลาที่แสนดีอยู่ตรงนี้ที่ชลบุรี หากลองค้นหาว่ามีที่ใด ให้ใช้เวลาได้พักผ่อนไม่ต้องกังวลอะไร ที่ที่เธอค้นหาอยู่ไม่ไกลเปี่ยมด้วยรักและน้ำใจ พร้อมแบ่งปันและจริงใจ เสมอ รอใครที่จะพบเธอ รอให้เธอมาพบเจอกับความสุขใจที่ไม่อาจหาได้จากที่ไหน ให้เธอได้มีวันที่ดี ให้เธอได้ลองมาพบช่วงเวลาที่แสนดีเมื่อไรก็พร้อมรออยู่ตรงนี้ รอใครที่จะพบเธอ รอให้เธอมาพบเจอกับความสุขใจ ที่ไม่อาจหาได้จากที่ไหน ไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมด้วยความเต็มใจช่วงเวลาที่แสนดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ที่ชลบุรี ฉันรออยู่ตรงนี้ ช่วงเวลาที่แสนดี อยู่ตรงนี้ที่ชลบุรีมีวันที่ดี ให้เธอได้ลองมาพบช่วงเวลาที่แสนดีอยู่ตรงนี้ที่ชลบุรี หากลองค้นหาว่ามีที่ใด ให้ใช้เว ลาได้พักผ่อนไม่ต้องกังวลอะไร ที่ที่เธอค้นหาอยู่ไม่ไกลเปี่ยมด้วยรักและน้ำใจ พร้อมแบ่งปันและจริงใจ เสมอ รอใครที่จะพบเธอ รอให้เธอมาพบเจอกับความสุขใจ ที่ไม่อาจหาได้จากที่ไหน ให้เธอได้มีวันที่ดี ให้เธอได้ลองมาพบช่วงเวลาที่แสนดีเมื่อไรก็พร้อมรออยู่ตรงนี้ รอใครที่จะพบเธอ รอให้เธอมาพบเจอกับความสุขใจ ที่ไม่อาจหาได้จากที่ไหน ไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมด้วยความเต็มใจ ช่วงเวลาที่แสนดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ที่ชลบุรี ฉันรออยู่ตรงนี้ ช่วงเวลาที่แสนดี อยู่ตรงนี้ที่ชลบุรีแต่ได้มีวันที่ดี ให้เธอได้ลองมาพบช่วงเวลาที่แสนดีอยู่ตรงนี้ที่ชลบุรี หากลองค้นหาว่ามีที่ใด ให้ใช้เวลาได้พักผ่อนไม่ต้องกังวลอะไร ที่ที่เธอค้นหาอยู่ไม่ไกลเปี่ยมด้วยรักและน้ำใจ พร้อมแบ่งปันและจริงใจ เสมอ รอใครที่จะพบเธอ รอให้เธอมาพบเจอกับความสุขใจ ที่ไม่อาจหาได้จากที่ไหน ให้เธอได้มีวันที่ดี ให้เธอได้ลองมาพบช่วงเวลาที่แสนดีเมื่อไรก็พร้อมรออยู่ตรงนี้ รอใครที่จะพบเธอ รอให้เธอมาพบเจอกับความสุขใจ ที่ไม่อาจหาได้จากที่ไหน ไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมด้วยความเต็มใจ ช่วงเวลาที่แสนดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ที่ชลบุรี